Honda Nova Dash 125 RS เผ็ดสุดเผ็ด เผ็ดเต็มเหนียวสไตล์สปอร์ตเต็มสูบ สวัสดีครับ ผมป่าน RodPenRai วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องของรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวในรุ่น Honda Nova Dash 125 RS ซึ่ง มันเป็นรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวเจเนอเรชันที่ 2 ของทาง Honda เปิดตัวในปีพ.ศ. 2536 ซึ่งมาทำตลาดแทน Honda Nova RS Super ทาง Honda เปิดออกมา 2 รุ่นย่อยสำหรับ Dash ในช่วงแรกของปีพ.ศ. 2536 นะก็คือเป็นรุ่น R กับ RS โดยหลักๆก็คือแตกต่างกันที่ระบบเกียร์ระบบคลัตช์ประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดแค่ตัว RS เพียงเท่านั้น ไว้ตัว R ผมจะทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งทางบริษัท Honda เปิดตัว Nova Dash อย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2536 ในวันที่ 29 มีนาคม โดยราคาของ Dash รุ่น RS ราคาอยู่ที่ 46,000 ถ้วน ซึ่งภาพรวมของ Honda Nova Dash หากไปเทียบกับ Nova RS Super ก็คือ Dash มันออกมาเพื่อปรับปรุงในส่วนที่ Nova RS ที่มันแบบสู้คู่แข่งในตลาดณขนาดนั้นไม่ได้แล้ว อย่างเช่น RS มันให้บางอย่างมันให้มาสุดแล้วก็คือระบบเบรกดิสหน้าหลังอย่างเนี้ยก็ให้มาสุดแล้ว โช้คอัพหลังเดี่ยวก็ให้มาสุดแล้ว อย่างเนี้ยเป็นต้นก็คือก็ยังอยู่แต่ หลักๆคือเครื่องยนต์ของตัว Dash ก็คือเป็นเครื่องบล็อกใหม่เลย แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนทาง Honda ออกตัว Dash มาเพื่อเป็นแบบที่สุดของตลาดในขนาดนั้นเลยโดยเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 125 ซีซี แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำ crankcase reed valve ปริมาตรจริงๆอยู่ที่ 123.5 ซีซี แรงม้าที่ทำได้คือ 22 แรงม้าที่ 9,000 รอบ แล้วก็ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีด คาร์บูเรเตอร์ที่จ่ายน้ำมันก็เป็นไคฮิน PE 24 ในขนาดนั้นนะ เท่ากับว่ารถสปอร์ตกึ่งครอบครัวที่เร็วที่แรงที่สุด ตามแรงม้าในโบชัวก็คือ Honda Nova Dash 125 RS อุปกรณ์ต่างๆก็คือมีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมแหละ แต่ก็ไม่ได้มากมายอย่างพวกชุดเบรกชุดระบบการสะเทือนเนี่ยมันยังมาในรูปแบบเดิมเหมือนเดิมเลยแล้วกันก็คือโช้คหลังแบบเดี่ยวใช่ไหมตามยุคสมัยแล้วก็ดิสเบรกหน้าหลัง ส่วนอุปกรณ์อย่างเรือนไมล์ก็มีการปรับแก้ใหม่ ถ้าเทียบกับของ Nova ก็มันมีเกจความร้อนของหม้อน้ำเพิ่มขึ้นมา เพราะตัว Nova RS Super มันเป็นเสื้อลมมันไม่มีเกจวัดความร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ดีไซน์ภาพรวมต่างๆ ก็คือไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าคู่ในเลนเดียวกันแล้วกัน แล้วก็ไฟหลังเป็นไฟโดนัทแบบสปอร์ตคู่ มันมีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเข้ามาหากไปเทียบกับ Nova RS Super นะ ก็คืออุปกรณ์อย่างเช่น ติดตั้งแกนวัดมุมเอียงตอนเข้าโค้ง คันเกียร์เปลี่ยนเป็น link type แบบรถสปอร์ต ไฟเลี้ยวเป็นแบบ built-in แล้วก็มีการติดตั้ง stabilizer ที่ใต้บังโคลนก็เพื่อให้แบบเวลาขับขี่มันมีความมั่นคงขึ้นแล้วกันที่ล้อหน้า มีการเปลี่ยนพับเท้าหน้าหลังเป็นอลูมิเนียมติดกับตัวรถเลย นอกจากนี้ทาง Honda ก็มีการออกแบบชุด fairing ให้สามารถถอดเปลือก คือใครอยากถอดเปลือกตรงหม้อน้ำออกก็ได้แบบเป็นชุดเปลือกตรงหม้อน้ำกับอกไก่ข้างล่างถอดทิ้งได้หรือจะใส่ก็ได้ ซึ่งเหมือนเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมแล้วกัน แล้วก็ในโฉมแรกของ Honda Nova Dash RS มีให้เลือก3สีคือแดงขาว น้ำเงินขาว แล้วก็ดำแดง Honda Nova Dash RS 125 เนี่ยก็คือ พูดได้เลยว่าทำออกมาเพื่อฆ่าคู่แข่งตัวอื่นทั้งหมดในตลาดเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะทราบกันแล้วว่ามันจะมี Yamaha ZR 120 อ่ะซึ่งเป็นรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวหม้อน้ำรุ่นแรกอ่ะเปิดตัวในปี 34 อ่ะแล้วมันก็แรงที่สุดในท้องตลาดขนาดนั้นเลยพร้อมทั้งก็มี Akira RR ออกมาต่อกรอีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวคิดว่าทาง Honda มองข้าม Akira RR ไปเลย เพราะ Akira RR ยังเป็นเสื้อลมอยู่ ถ้าเอาไป modify มันยังสู้เสื้อน้ำไม่ได้ใช่ไหมคู่แข่งจริงๆก็คือจะเป็น ZR 120 อย่างแน่นอน ทาง Honda ก็คือก็ต้องปรับตัวตามตลาดแล้วกันก็คือต้องออกเครื่องยนต์ที่เป็นหม้อน้ำออกมาทำตลาด แล้วก็ต้องทำแรงม้าให้มีกำลังเยอะสุดอีกด้วย ก็เพื่อที่จะใช้ในการแข่งขันในท้องตลาด อีกอย่างหนึ่งก็คือศักดิ์ศรีความเป็นโนวาในขนาดนั้นน่ะมันค้ำคอแล้ว คือทุกคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่าตระกูลโนวา มันคือรถจักรยานยนต์รุ่นแรกของไทยแล้วกัน มียอดขายสะสม 1 ล้านคันเป็นรุ่นแรกของไทย ซึ่งก่อนที่จะเปิดตัว Nova Dash ในปี 36 อ่ะ นับตั้งแต่ขาย Nova S อ่ะจนถึงประมาณปีพ.ศ. 2535 เนี่ย ยอดขายสะสมของตระกูลโนวานะปาเข้าไปแล้ว 700,000 คันโดยประมาณ เท่ากับว่าถ้าตลาดรถสปอร์ตของครอบครัวเบอร์หนึ่งตอนนั้นเลยเท่ากับโนวาและการที่โนวา ต้องออกโมเดลใหม่ออกมาสู้อ่ะก็คิดว่ามันต้อง ทำไงให้ได้ให้มันเป็นที่สุดเหมือนเดิม ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆในเมื่อ Nova Dash ออกมาปุ๊บอ่ะ มันก็กลายเป็นรถขึ้นหิ้งเรียกว่าขึ้นหิ้งของทาง Honda จนถึงปัจจุบันแล้วกัน คนเล่น2จังหวะทุกคนน่ะรู้จักแดดแน่นอน ไม่มีใครไม่รู้จัก Honda Nova Dash ทั้งหมดนี้คือ Honda Nova Dash RS 125 โฉมปีพ.ศ. 2536 ประมาณนี้ครับ